ครับก็สวัสดีสมาชิกหวยเด็ดสองสีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มี สูตรวิ่งบนมาฝากนะครับ สูตรวิ่งบนแล้วก็3ตัวบนตรงๆนะครับ ดูดีๆนะครับ สูตรวิ่งบนแล้วก็3ตัวบนตรงๆนะครับ ก็ นะครับก็ไม่รู้จะเข้าตรงๆหรือเปล่า หรืออาจจะสลับเป็นตัวโต๊ดหรืออะไรยังไงครับ ก็วันนี้ดูให้ดีนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับคำเตือนนะครับ ก็ หวยที่นำมาคำนวณในวันนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางของตัวเลขเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่น หวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้น หรือว่าการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ สนับสนุนให้เล่น สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็โอ้ยแต่เมื่อวานเสียดายหวยลาวมากเลยครับ ให้ไป 5445 ออกไปออก 57แม่ผิดไปแต้มเดียวนะ ก็อย่างที่ว่านะ มาไทยดีกว่านะ ไม่ถนัดจริงๆครับท่านลาวเนี่ยครับลาวโอเค ก็ ก่อนอื่นมารับชมเลยนะครับ ก็สูตรวิ่งบนตัวเดียวเน้นๆนะครับ เข้ามาแล้วทั้งหมด 5 งวดนะครับรวมงวดที่แล้วด้วยเป็นงวดที่5นะครับงวดที่แล้วก็วิ่ง 7 เข้า 7 เต็มๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมหยิบตัวเดิมมาให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ จะใช้หลัก 10 บวกหลักหน่วยบนนะครับ หลัก 10 บนหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างหลัก 10 ล่าง แล้วบวกด้วย 3 คงที่นะครับ หลักการคำนวณเหมือนเดิมครับ9บวก5 9บวก5บวก1บวก5 9บวก5บวก1บวก5แล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ บวกด้วย3คงที่นะ5นี่ไม่เกี่ยวนะ5คืองวดที่5นะ บวกด้วย3คงที่นะครับ จับมาบวกครับ9บวก1เป็น10บวก10บวก1เป็น15 15บวก1เป็น20เอ้ยนี่ต้องได้20 20บวก3ต้องได้3 23ครับถูกต้องแล้วครับ ก็เอามาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ก็วิ่ง3นะครับ มาดูงวดต่อมานะครับ ก็ออกไปที่307นะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่1นะครับ ต่อมานะครับ เหมือนเดิมครับ0 0บวก7บวก9บวก7แล้วก็บวกด้วย3นะครับ เป็นค่าคงที่นะครับ จะมาบวกกันนะครับ0บวก7ได้7 7บวก9ได้16 16บวก7เป็น เท่าไหร่วะ23 23บวก3เป็น26โอเคได้6โอ้ยกดเครื่องคิดเลขยากเหลือเกินครับ เดี๋ยวผมหาเครื่องคิดเลขก่อน นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเลข6ตัวเดียวนะครับ เลข6ตัวเดียวแล้ว งวดประจำวันที่เท่าไหร่เนี่ย เดือนกุมภานะครับวันที่1กุมภามั้งนะครับหวยออกไปที่424603นะครับล่างออกไปที่39นะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่2ติดต่อกันนะครับเข้าเป็นงวดที่2นะครับ6นะเข้าไปที่603นะครับ ต่อมา เหมือนเดิมครับคำนวณเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ บนก็10บนกับหน่วยบนนะครับ0บวก3บวก3บวก9แล้วก็บวกด้วย3คงที่0บวก3บวก3บวก9แล้วก็บวกด้วย3เป็นค่าคงที่นะครับ ก็จับกันเลยครับ3 3 3บวก3บวก9บวก3เท่ากับ18นะครับเห็นไหม ได้8เป็นเลขวิ่งบนตัวเดียวของเรานะครับคือเลข8นะครับมาเลื่อนมาดูครับ เห็นไหมครับ หวยออกผลงวดต่อไปนะครับหวยออกไปที่835 538นะครับล่างออกไปที่73นะครับ ล่างออกไปที่73ก็เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่3ติดต่อกันนะครับ ในสูตรของการวิ่งบนนะครับ ต่อมาคำนวณเหมือนเดิมครับ หลัก10ก็คือ3หลักหน่วยบนก็คือ8ใช่ไหมครับ บวกด้วยหลัก10ล่างก็คือ7หลักหน่วยล่างก็คือ3นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับกดเครื่องคิดเลขเลยครับ เครื่องคิดเลขนะ3บวก8บวก7บวก3บวก3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ24นะครับเห็นไหมครับ24เราก็จะได้เลขที่จะไปเล่นนะครับก็คือเลข4นะครับวิ่งบนตัวเดียวคือเลข4นะครับ วิ่งบนตัวเดียวคือเลข4โอเคนะ ผลงวดประจำวันที่ เท่าไหร่นี่น่าจะเป็น1มีนานะครับ1มีนานะครับหวยออกไปที่ นะครับ890422นะครับล่างออกไปที่19นะครับ เข้าเป็นงวดที่4ติดต่อกัน เห็นไหมครับ งวดวันที่4ติดต่อกันนะครับต่อมามาดูงวดล่าสุดที่เพิ่งออกไปนะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับที่คำนวณได้นะครับ เอาผลรางวัลของวันที่1มีนา16มีนามาคูณนะครับก็จะได้ ผลรางวัลก็คือ890422นะครับ กับ19นะครับหลักการคำนวณเหมือนเดิมครับใช้หลัก10ก็คือ2บวก2คือหลัก10นะครับบวก2หลักหน่วย บวกด้วย 10ล่างคง10ล่างนะครับแล้วก็หน่วยล่างนะครับ10ล่างก็คือ1หน่วยล่างก็คือ9นะครับบวกด้วย3คงที่นะครับกดเครื่องคิดเลขเลยครับ กดให้ดูเลยนี่นะ2บวก2บวก1บวก9บวก3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ17นะครับเห็นไหม17เห็นไหมครับ17จากนั้นนำ7ที่ได้นะครับไปวิ่งบนนะครับก็เข้าไปที่ นะครับหวยงวดที่แล้วออกไปที่ เท่าไหร่อ่ะ4 4 7 2 2 7 0นะครับก็เข้าตรงๆเป็นงวดที่5ติดต่อกันนะครับเห็นไหมครับ เข้าเป็นงวดที่5ติดต่อกันนะครับทวนอีกครั้งนะครับทวนอีกครั้งนะครับถ้าใครไม่ทัน เห็นไหมเห็นไหม โอเค ทีนี้มาดู งวด ประจำวันที่ 16 เมษายนนะครับการคำนวณเลขวิ่งบนนะครับของเราได้อะไรก็ ก่อนอื่นนะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับวันนี้ยอดบริจาค จะทะลุหมื่นกว่าบาทจะ 20,000 แล้วครับก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับคนที่ ร่วมทำบุญมานะครับผมก็ จะนำเงินที่ได้นะครับไปติด ตั้งเสาไฟนะครับเสาไฟเป็นเสาไฟ UFO นะครับที่สามารถทำให้ถนนผ่านวัดเนี่ยมันสว่างนะครับติดประมาณ6ต้น7ต้นนะครับแล้วก็ ร่วมทำโรงทานนะครับแล้วก็ร่วมสมทบทุนในการสร้างศาลานะครับไม่แน่อาจจะได้ สลักชื่อว่าหวยเด็ดสองสีไปที่เสาของศาลาการเปรียญนะครับก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่าเราไปทำบุญมามอบเงินมาณจุดนั้นนะครับก็อย่าเสียเวลาเลยครับมาเริ่มนะครับก่อนที่จะเริ่มนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามีแต่ยอดวิวมีแต่ยอดคนดูนะครับไม่มียอด Subscribe เลยนะครับก็ กดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับก็มาเริ่มกันเลย เลขวิ่งบนนะวิ่งบนวิ่งบนวิ่งบนเขียนผิดเขียนผิด วิ่งบน วิ่งบนตัวเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียวเด็ดๆเดินๆนะครับก็หลักการคำนวณเหมือนเดิมครับ ใช้หลัก หน่วยบน10บนหน่วยล่าง10ล่างนะครับเหมือนเดิมครับหน่วยบนก็คือ7 10บนก็คือ7บวกหน่วยล่างก็คือ0บวก10ล่างก็คือ0บวกหน่วยล่างก็คือ5บวกด้วย3คงที่นะครับ บวกกันออกมาจะได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ 7บวก0บวก0บวก5บวก3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือเท่าไหร่ครับ7บวก0บวก0บวก5บวก3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ15นั่นเองเพราะฉะนั้นเลขวิ่งของหวยเด็ดสองสีในงวดนี้นะครับ ตัวเดียวเลยครับวิ่งบนนะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบนตัวเดียวก็คือ5นะครับ มันก็จะขัดแย้งกับ3ตัวตรงของเรานิดนึงนะครับ สูตรแรกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลง3ตัวตรงสูตรที่2นะครับ ตามกันไปติดๆเลยนะครับ ก็เนื่องจากคลิปนี้มีความยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมลงอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปต่อเนื่องจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็อันนี้ให้ดูว่าเป็นคลิปเลขวิ่งแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หวยเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นนะครับ ผมไม่ใช่ เทวดาที่ไหนที่จะสามารถให้ทุกคนถูกหวยร่ำรวยกันได้ทุกงวดนะครับ ก็เอาเลขที่มันตรงกับ ตรงใจใครตรงกับที่เราฝันตรงกับเลขที่บ้านทะเบียนรถอะไรพวกนี้ค่อยซื้อนะครับ ก็เล่นอย่างมีสตินะครับ ก็ยังไงวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ